ลักษณะหลงเมียฮักเมียจนลืมพี่น้องลืมพ่อลืมแม่ จักเป็นแบบใดคือเมียน่ะจะมีอิทธิพลแรงสำหรับสำหรับเพิ่นเนาะ อ่า มีอิทธิพลแบบใดคือแบบว่าเมียเว้าหยังก็จะเชื่อ เชื่อใจไว้วางใจทุกอย่างเว้าหยังก็คือแบบต้องคล้อยตาม จนพี่น้องเนี่ย มาเว้ามาบอกจั่งซี้ว่ามันเกินไปเด้อ ถิ้มพี่ถิ้มน้อง เห็นแก่เมีย เห็น อ่า เมียดีทุกอย่างจนเกินไป พ่อแม่ก็บ่สนใจจั่งซี้ คือหมายถึงว่าพ่อแม่น่ะเว้าให้เมียจั่งซี้ก็ ก็แบบบ่พอใจ แล้วผัวนี่บ่พอใจที่พ่อแม่มาเว้าให้เมียว่าแบบนั้นแบบนี้พี่น้องบ่ชอบจั่งซี้นะ ก็คือแบบบ่เข้าใกล้พี่น้องคนใดเลย เอาแต่เมีย เอาแต่เมียฝ่ายเดียวจั่งซี้ เออ รักเมียหลาย บัดทีนี้คือแบบพออยู่กันไปนานวันเนาะ อยู่กันไปนานวันเมียนางก็ได้ใจที่ว่าผัวนั่น โอ๊ย รัก ผัวรักข้อยหลงข้อยแรง เออ ข้อยสิเฮ็ดหยังก็ได้ ข้อยสิเฮ็ดหยังจะได้ก็ได้ ข้อยเว้าแค่คำสองคำผัวนี่ก็ คือแบบว่าทำตามทุกอย่าง บัดทีนี้เนาะ อยู่กันมาเป็นปีสองปี อยู่กันมาปีสองปีลูกก็มีนำกันคนหนึ่ง อยู่มาเกือบสองปีแล้ว ปีกว่ากับสองปีเนี่ยนะ แล้วบัดทีนี้ก็เมียนั่นก็เป็นลักษณะแบบคือคนหน้าตาดีเดะ เมียเป็นคนที่หน้าตาดีแล้วก็แบบว่าจั่งใดเป็นคนที่หน้าตาดี อ่า อิหยังเขาเอิ้นมนุษยสัมพันธ์กับคนดีจั่งซี้แหม พูดคุยดี ยิ้มแย้มแจ่มใสแบบว่า เอ่อ เข้าหาคนเป็นน่ะ แล้วก็อยู่กันไปอยู่กันมาเนาะ คือแบบผัวนี่ก็คือแบบอย่างที่บอกหลงเมียก็คือว่าไผเว้าหยังก็บ่ฟัง เออ โดยเฉพาะยิ่งเอาเรื่องเมียเลามาเว้าให้เลาฟังนี่เลาจะเป็นแบบบ่พอใจอย่างมาก เออ บ่ให้เว้า คือฉันรักของฉัน เออ บ่ต้องมายุ่งบ่ต้องมาเว้าถึงเมียของฉันแบบนี้แบบนี้ เออ จะเป็นแบบนี้เลย บัดนี้เมียนั่นก็ไปแอบ อ่า มีกิ๊ก แอบคบชู้ เว้าง่ายง่ายซะเนาะ ก็เว้าง่ายง่ายว่าไปมีชู้ แล้วบัดนี้ก็คือแบบชาวบ้านน่ะ เรื่องแบบนี้ชาวบ้านก็จะรู้จะเห็นเร็ว แล้วทีนี้ก็มาบอกว่าก็นำเรื่องราวมาเล่าให้ฟังว่า เออ เมียเจ้านั่นเป็นแบบนี้แบบนี้ พฤติกรรมบ่เหมาะสม คนก็บ่แม่นคนอื่นก็เป็นพี่น้องด้วยความหวังดีน่ะ เออ ว่าเมียเจ้าน่ะพฤติกรรมบ่เหมาะสม เออ เห็น อ่า จั่งใดอะ ไปกับผู้ชายคนนั้น เออ ไปงานหรือว่าไป อ่า เที่ยวไปซื้อของไปตลาดจั่งซี้เนาะ ก็ไปกับผู้ชาย อ่า ไปกับผู้ชายคน คนที่เพิ่นคบอยู่เป็นกิ๊กอยู่ บัดนี้ผัวนั่นบ่รู้ เพราะว่าผัวนั่นก็อย่างที่บอกอะ เป็นผู้ชายก็ต้อง อ่า ไปทำงานหาเงินเข้าครอบครัวแม่นบ่ เออ ส่วนเมียนั่นก็คือว่าลูกอะยังน้อยอยู่ ก็คือดูแลลูกอยู่บ้าน เออ เป็น เป็น เป็นคนดูแล อ่า บ้านแล้วก็เลี้ยงลูกไปนำจั่งซี้เนาะ แล้ววันนี้ลูกก็วัยในวัยที่แบบกำลังเรียนเนาะ เด็กอะกำลัง กำลังเรียน ก็คือเป็นมีช่วงเวลาที่แบบว่าว่างที่จะไป ไปไหนต่อไหนได้ทั้งวันจั่งซี้เนาะ ส่วนผัวนี่ก็ไปทำงาน ไปทำงานหาเงินมาจุนเจือครอบครัว ก็สิบ่รู้เรื่องอิหยังดอก เพราะว่าค่ำจั่งเลิกงาน แต่เช้าก็ออกไปทำงานแม่นบ่ล่ะ ค่ำมาค่อยเลิกมาหาครอบครัวจั่งซี้ ก็คือบ่รู้เรื่องหยัง โดยเฉพาะคือแบบว่าจะบ่รับฟังไผ เป็นคนที่แบบ จะเชื่อฟังของคำเมียอย่างเดียว เอ่อ มีคนมาเว้าจั่งซี้ อ่า พอมีคนมาเว้าถึงเรื่องเมีย เมียว่าเมียจะเป็นแบบเนี้ย เมียจะมีชู้จั่งซี้ เลาก็บ่พอใจ เออ เลาก็บ่พอใจ เลาก็แบบอารมณ์ฉุนเฉียว เออ บ่เว้าบ่จากับคนคนนั้นอีกเลยจั่งซี้แหม เออ แล้วทีนี้ก็คือแบบว่าเมียก็ได้ใจ เมียก็ได้ใจว่าผัวเนี่ย อ่า ผัวเนี่ยเชื่อใจแล้วก็รักเจ้าของคัก อืม ต่อให้มีคนไปเว้าเรื่องอิหยังก็ช่าง เรื่องอิหยังบ่ว่าจะเรื่องดีหรือบ่ดีก็ตาม คือผัวบ่เชื่ออยู่แล้ว เมียก็ปักใจแบบนี้เนาะ แล้วบาดนี้ก็คือแบบมัน มันหนัก มันเริ่มรุนแรง มันเริ่มหนักขึ้น เออ ระหว่างพฤติกรรมของเมียกับ กับ อ่า กิ๊กของเพิ่นว่าซั้นเถาะ แล้วทีนี้พอแม่น่ะก็คือทนบ่ไหว เออ แม่ทนบ่ไหว ทั้งทั้งที่ลูกน่ะ ทั้งทั้งที่ลูกอะแบบ อ่า บ่เข้าใกล้ บ่เข้าใกล้ แล้วก็คือแบบว่าบ่ บ่ เอ่อ จั่งใด บ่อยากพูดคุยกับแม่จั่งซี้ว่า รู้ว่าแม่น่ะกับพ่อบ่รักลูกสะใภ้ว่าซั้นเถาะ เพราะว่านั้นก็เลยแบบบ่อยากสนใจจั่งซี้นะ แม่ก็เลยแอบ อ่า ถ่ายรูปบ้าง บางครั้งบางทีก็ให้คนที่รู้จักเนี่ยแอบถ่ายคลิปตอนที่เมียไป ตอนที่เห็นอยู่กับผู้ชายคนนี้แบบนี้ อ่า ส่งมาให้ เพื่ออยากจะเอาหลักฐานเนี่ยให้ลูกเบิ่ง ให้มันตาสว่าง แม่ว่า เออ ให้ตาสว่างแหน่ อย่าสิโง่หลาย อย่าให้เขาหลอกหลายจั่งซี้แหม คือความรักและหวังดีของ ของพ่อแม่เนาะ อ่า บัดทีนี้ก็มีคน อ่า มีผู้หวังดีช่วยอีกทีหนึ่ง ก็ถ่ายคลิปมาให้ ถ่ายรูปภาพ แล้วก็เอามาเปิดให้เบิ่ง เอามาเปิดให้ลูก ให้ลูกเบิ่งลักษณะเนาะ ก็เอามาเปิดให้ลูกเบิ่ง ลูกก็เบิ่ง เบิ่งก็ถ้าถามว่าเชื่อบ่ ก็เชื่อในระดับที่ว่าระดับหนึ่ง แต่ก็บ่เชื่อทั้งหมดจั่งซี้นะ บาดนี้บ่เชื่อทั้งหมดก็คือแบบว่า อ่า ก็เป็นแบบพ่อแม่น่ะวางแผน เอาจั่งซี้ ถ้าบ่เชื่อว่าเมียเจ้าเป็นแบบนี้ ถ้าบ่เชื่อว่า ถ้ายังเชื่อยังปักใจว่าเมียนี่เป็นคนดีรักเจ้า เอ่อ ซื่อสัตย์ต่อเจ้าอยู่ตลอดเวลาจั่งซี้ พิสูจน์กันบ่ เออ พ่อแม่ก็ลองท้าว่าพิสูจน์กันบ่ เออ ถ้าเกิดว่าพ่อแม่เนี่ยได้ใส่ร้ายเมียเจ้าจั่งซี้ พ่อแม่ก็สิยอมรับผิด พี่น้องก็สิยอมรับผิด เอ่อ จะบ่มายุ่งบ่มาวุ่นวายในครอบครัวเจ้าเลยจั่งซี้นะ คือความหวังดีอยากให้ลูกตาสว่างเนาะ พ่อแม่ก็ด้วยความหวังดี แล้วทีนี้ลูกชายก็ ก็ตกลงว่า อ้าว พิสูจน์ก็พิสูจน์ แต่ถ้าเกิดว่าเมียข้อยบ่ได้เป็นอย่างที่ อย่างที่พวกเจ้าเว้านี่ อย่างที่ทุกคนเว้านี่ ให้เลิกยุ่งกับครอบครัวข้อยไปเลย คือบ่ต้องเข้ามายุ่ง บ่ต้องมา อ่า พยายามยุแหย่หรือให้เฮ็ดให้แตกแยกจั่งซี้แหม ความหมายของเลาเนาะ ความหมายของผัวน่ะเนาะ ก็ยัง ยังหวังดีและรักเมียนะ บาดนี้ก็ ก็รับปากกัน ตกลงว่าเอาตามนั้น ก็คือแบบพิสูจน์ พิสูจน์จั่งใดล่ะบัดนี้ ก็คือว่า อ่า ผัวเนี่ยไปทำงานตามปกติ เออ ไปทำงานตามปกติ ออกไปตอนเช้า อ่า ตอนเช้าก็คิดว่าไปทำงาน เมียก็เข้าใจว่า เออ ผัวไปทำงานนั่นแหละ เพราะว่าที่ผ่านมาผัวสิรู้เรื่องหยังก็ซ่าง คือบ่เคยเว้า บ่เคยถามเมียเด้ว่า มันจริงบ่ เรื่องนี้ที่เขาเว้ามา มีคนเว้าใส่หูแบบนี้แบบนี้ มันจริงบ่ ผัวบ่เคยถาม บ่เคยถามด้วยความที่แบบเชื่อใจ อ่า แล้วทีนี้ก็ย้าน ถ้าเกิดเว้าไปก็ย้านเมียบ่สบายใจนั่นนะ ก็เลยบ่ บ่กล้าเว้า อาจสิว่าบ่กล้าเว้าก็แม่น บาดนี้ก็ย้อนกลับมา พอไปทำงานในวันนั้น ผัวย้อนกลับมา ย้อนกลับมาเพื่อจะจับผิดเมีย เมียก็แต่งตัวอย่างสวยงาม อย่างที่นางเคยไป แต่งตัวอย่างสวยงาม ออกไปนอกบ้าน ออกไปข้างนอก นัดเจอหนุ่ม จะออกไป อ่า เที่ยวห้าง เพิ่นสิออกไปเที่ยวห้าง ไปซื้อของ ไปช้อปปิ้งอิหยัง เพราะว่าเงินก็มีในมือเนาะ มีคนหาให้ใช้ ส่วนลูกก็บ่อยู่แล้ว เขาก็ไป อ่า โรงเรียนจั่งซี้นะ อ่า เพิ่นก็ไป เออ ก็ไปก็ซ้อนรถกันไป นั่ง นั่งรถเครื่องนี่ไปนำกัน คือว่าคนต้องการอยากจะช่วยเปิดโปงเนี่ย มันก็มีมากพออยู่แล้ว เป็นหูเป็นตาให้แม่นบ่ ว่า เออ ตอนนี้พิกัดตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แจ้งมา ผัวก็ไป เออ ตามไปว่าเมียน่ะอยู่กับผู้ชายคนนั้นจริงๆบ่ พิกัดที่เขาบอกน่ะมันจริงบ่จั่งซี้เนาะ ก็ไป ก็ไปเห็นจริงๆ อืม ไปเห็นจริงๆ คือแบบ แบบว่ารับบ่ได้ แบบรับบ่ได้ แบบ คือจั่งใดอะ ในความที่แบบว่า เอ่อ เชื่อใจได้ เชื่อใจทุกอย่าง บ่ว่าสิเว้าหยังก็คือแบบว่า เชื่อ บ่ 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 บ่ระแวงแม้แต่นิดเดียวด้วยความที่รัก ด้วยความที่รักเมียหลายอะนะ คือพอไปเห็นแบบนี้เนาะ ไปเห็นเมียน่ะจับมือถือแขนกะหนุงกะหนิงหวานกัน คือแบบว่าคนฮักกัน อ่า นานนานได้ไปเที่ยวนำกันจั่งซี้นะ ก็แสดงความรักอย่างเต็มที่ว่าซั้นเถาะ แสดงออกอย่างเต็มที่ ก็ไปเห็นเนาะ คือแบบว่าแรกแรกที่เห็นน่ะบ่กล้าเข้าไปหา ผัวก็บ่กล้าเข้าไปทัก เออ บ่กล้าเข้าไปทัก บ่รู้ว่าสิเริ่มต้นจั่งใดดีนั่นนะ แล้วทีนี้คนที่ไปนำกันเนาะ คนที่พาไปก็ว่า เอ้า สิบ่เข้าไปแสดงตัวหรือว่าไปพูดคุยหยังแหน่บ่ในเหตุการณ์นี้ บาดนี้ผัวนั่นก็บ่กล้าเดะ บ่กล้าสิเข้าไปหาเมียว่าซั้นเถาะ เออ เพราะว่าแอบ แอบ แอบ อั่น อยู่ข้างหลัง เพราะว่าเมียก็บ่เห็นเนาะ ก็แอบอยู่ แต่ว่าก็เห็นแล้วทุกอย่างเหตุการณ์อิหยังจั่งซี้ บาดนี้คนที่มานำกันน่ะว่า ก็ลองเข้าไปทักเบิ่งว่าเมียเจ้าสิเป็นท่าทางจั่งใด เขาสิ เอ่อ แสดงท่าทีจั่งใดแหน่จั่งซี้นะ แบบว่าก็รวบรวมความกล้าว่าซั้นเถาะ ผัวนั่นก็รวบรวมความกล้าเต็มที่ ก็เลยเดินเข้าไปหาเมียว่า อ่า เจ้า อ่า จูงมือถือแขนกับไผ อืม เจ้าจูงมือถือแขนกับไผ ผู้ชายคนนี้เป็นไผจั่งซี้นะ ก็คือแบบยืน อ่า ตรงหน้า เขาก็ยังจับมือกันอยู่ คือว่าเดินจับแขนกันกะหนุงกะหนิง อ่า เดินเที่ยวเนาะ แล้วทีนี้ อ่ ทางผู้ชายฝ่ายหนึ่งอะ ก็รู้แหละว่าผู้ชายคนนี้เป็นไผเนาะ ก็รู้จักดีจั่งซี้นะ เออ ก็รีบเดินหนี ทางฝ่ายชายฝ่ายนั้นก็รีบเดินหนี ก็คือว่าเหลือแต่เมีย อ่า อยู่เพื่อ อ่า ตกลงหรือเคลียร์กันจั่งซี้นะ อ่า ฝ่ายชายนั่นคือแบบชิ่งหนีไปเลย อ่า เมียก็เลยว่า กลับมาคุยกันอยู่บ้าน อยู่นี่เพราะว่าคนใน ใน ใน ในห้างเนาะ คนมันก็หลายเนาะ จักแม่นไผเป็นไผแหน่เนาะ ทั้งมีคนทั้งรู้จักกับบ่รู้จักหั้นนะ บัดนี้ก็ ก็กลับบ้าน อือ ก็กลับมานำกันกับผัวนี่แหละ เออ ก็กลับมานำกันกับผัวเนี่ย บัดนี้กลับมาฮอดบ้านเนาะ ผัวนั่นก็คือแบบว่าใจมันก็ตุ๊บๆต่อมๆอะ คันสิเลิก เจ้าของก็ยังรักอยู่จั่งซี้ เพราะว่าจากคันสิบอกว่าบ่เชื่อมันก็เป็นไปบ่ได้แล้ว มันถึงขนาดนี้แล้วเนาะ เอ่อ พอทีนี้ อ่า พอพี่น้องพ่อแม่ก็มาเป็นสักขีพยาน เออ ก็รู้แล้วว่าความลับแตกแล้วแม่นบ่ รู้ความเป็นจริงแล้วก็คือมา เอ่อ มาร่วม อ่า รับฟังการตัดสินใจทั้งสองคนเพิ่น ก็มาเต็มบ้านเลย คนมาเต็มบ้านเลย ทีนี้ก็พ่อแม่ก็ถามว่า ในเมื่อความจริงมันก็เปิดเผยแล้ว แล้วเจ้าสองคนสิเอากันจั่งใด สิเอาจั่งใดต่อ สิยอมอยู่แบบนี้หรือว่าสิตัดขาดกัน อ่า คือหมายถึงว่า อ่า ก็เป็นการถามการตัดสินใจน่ะเนาะ ก็บ่แม่นว่าอิหยังดอก พ่อแม่ก็บ่อยากให้เลิก อยากให้ บ่อยากให้ร้างให้ปะกันน่ะนะ คือแบบหมายถึงว่าลูกก็ยังน้อยน้อยเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าเลิกกันไปแล้วเนี่ย ไผสิ อ่า ดูแลลูกจั่งซี้ ไผสิเลี้ยงลูกช่วยกันจั่งซี้นะ ทีนี้ผัวน่ะก็แบบว่าใจมันก็ยัง ใจหนึ่งก็ยังรักเมียอยู่ ใจหนึ่งก็แบบว่ามันก็เกินที่จะรับเนาะ แบบว่าคนเรานี่ถ้าเกิดรักมาก เสียใจมากจั่งซี้ มันก็ มันก็ยากที่จะให้อภัยจั่งซี้แหม บางคนน่ะ บัดนี้ผัวนั่นก็เลยว่า อ่า แยกกันอยู่สักพักหนึ่ง ผัวว่าแยกกันอยู่สักพักหนึ่ง คือแบบบ่ตัดขาดว่าซั้นเถาะ ผัวเลยเอ่ยปากก่อนว่า เออ เรื่องมันมาถึงขนาดนี้ก็แยกกันอยู่สักพักหนึ่งก่อน อืม แยกกันอยู่สักพักหนึ่งก่อน เดี๋ยว อ่า เว้าง่ายง่ายว่าขอเวลาทำใจอะนะ ทีนี้เมียก็ว่า ถ้าสิแยกก็คือเลิกกันไปเลย บ่มีคำว่าสักพักหนึ่ง เมียก็บอกว่า เพราะว่าเมียเป็นคนที่เด็ดขาดอยู่แล้วเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเมียมีทางที่จะไป เออ มีคนที่แบบว่า มีคนอื่นอยู่แล้วอะ ลักษณะที่เมียว่า เออ ถ้าแยกกันอยู่ ถ้าแยกกันอยู่ก็คือว่าตัดขาดกันไปเลย หรือถ้ารับได้ก็อยู่แบบนี้ไปต่อ แต่ถ้าสิแยกกันอยู่คือตัดขาดกันไปเลย เมียแบบว่าแบบนี้ อ่า แล้วทีนี้ผัวก็ ผัวก็เลยว่า อืม ถ้าสิเอาจั่งซั้น ตัดขาดก็ตัดขาด เมีย ผัวก็ว่า เออ ถ้าเกิดว่าเมียเว้ามาแบบนั้นก็แสดงว่าเมียน่ะพร้อมที่จะไปแล้วแม่นบ่ ผัวก็เลยว่า เออ ตกลง คันซั้นก็ตัดขาดก็ตัดขาดกันไปเลย ผัวว่า เพราะว่าจั่งใดมันก็ยากที่จะทำใจ ก็คิดอยู่ว่าถ้าอยู่กันไปแบบนี้อะ ถ้าเมียบ่เลิก ถ้าเมียบ่ อ่า ยอมแบบว่าตัดขาดกับฝ่ายนั้น มันก็ยังสิคงอยู่แบบนี้ แล้วก็สิเจ็บปวดไปมากกว่านี้แม่นบ่ ผัวก็เลยว่าอะตัดสินใจสรุปก็คือว่าแยกทางกันไป ส่วนลูกน่ะ ส่วนลูกน่ะ ผัวว่าเออส่วนลูกน่ะสิดูแลเอง ลูกอะจะดูแลเอง ถ้าเกิดว่า เอ่อ มีน้ำใจ อยากจะช่วยเหลือในการเลี้ยงดู ก็ค่อย อ่า ค่อยส่งเสีย เอ่อ ผัว ผัวขอเอาลูกไป บัดทีนี้เมียนั่นถึงบ่ขอเมียก็น่าจะบ่เอาไปดอกลูก เพราะว่าเอาไปก็บ่รู้ว่า เอ่อ ผัวใหม่เนี่ย คนใหม่เขาสิรับได้บ่ เขาสิรักส่ำใดประมาณนี้เนาะ มันก็ต้องมีอยู่แล้ว เอ่อ ปัญหาแม่นบ่ แต่ทีนี้เมียก็ว่าเออตกลง ตกลงว่าลูกอะให้อยู่กับพ่อ เออ พอคุยกันแล้วเรียบร้อยก็คือว่าเก็บข้าวเก็บของ เออ เมียก็เก็บข้าวเก็บของขนออกจากบ้านแบบว่า ลักษณะคือแบบ คือนางพร้อมจะไปอะ นางก็บ่ได้อาลัยใยใยดี นางก็บ่ได้สนใจหยัง บ่ได้แบบว่าบ่ได้บ่ได้รู้สึกผิด นางบ่ได้รู้สึกผิด เออ นางบ่ได้รู้สึกผิดแล้วสังเกตอีกมุมหนึ่งตามคนที่เขามองเขาก็ว่านางอะดูมีความสุขด้วยซ้ำที่แบบว่าเป็นอิสระ เออ เมียน่ะมีความสุขที่เป็นอิสระ ซึ่งถ้าเกิดว่าผัวนั่น อ่า รับฟังคนอื่นบ้าง ก่อนหน้านี้รับฟังคนอื่นบ้าง รับฟังพ่อแม่บ้าง ญาติพี่น้องมา เอ่อ จั่งใดอะ มา อ่า เล่ามาบอกหยังจั่งซี้ มันก็สิบ่เกิดเหตุที่แบบว่าหนักขนาดนี้ แต่ว่าพอ พอ พอมันเลย พอมันเลยเถิดไปแล้วเนาะ คือแบบว่าผัวจะบ่รับฟังบ่สนใจคำเว้าของไผเลยนอกจากเมียจั่งซี้นะ เออ กว่า กว่าจะ กว่าจะ เอ่อ กว่าจะความจริงจะปรากฏ กว่าจะรู้ความจริงมันก็สายไปแล้วสำหรับผัว ก็คือเลาก็แบบเออเสียใจแรงเลาว่า เออก็เสียใจแรง ถ้าเกิดว่าบ่หลงบ่เชื่อในตัวเมียขนาดนี้ มันก็คงจะบ่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น เออ เลาก็ เลาก็แบบเลาก็รู้สึกผิดเนาะ รู้สึกผิดแล้วก็เคยเว้าบ่ดีกับพ่อแม่แล้วก็พี่น้อง เอ่อ บ่ว่าจะเป็นแบบทางคำเว้าทาง อ่า พฤติกรรมจั่งซี้เนาะ เออ บางครั้งบางทีก็เคยบอกว่าตัดขาดพี่น้อง อืม บ่ยุ่งเกี่ยว บ่ บ่ต้องมายุ่งมาเกี่ยวมายุ่งเรื่องครอบครัวจั่งซี้เนาะ คือเคยเว้า แล้วแบบว่าพอมาเจอจั่งซี้ พอ พอเหตุการณ์มัน พอความจริงมันปรากฏแล้วเนาะ ก็แบบว่ารู้สึกผิดอะ ทางผัวก็เป็นแบบความรู้สึกผิดว่าเออ เจ้าของผิดน่ะเนาะ แบบว่าเชื่อเมียจนเกินไป นี่ล่ะเพิ่นว่ารักเมียหลายก็เสียพี่น้อง เออ รักพี่น้องหลาย รักพ่อแม่ ทางพ่อแม่หลายก็คือแบบก็เสีย ก็เสียเมียไป บางครอบครัวเนี่ยก็สิมีปัญหาจั่งซี้เดะทุกคน และพูก็เห็นมาหลาย แล้วที่สำคัญคือคน คนใกล้ตัว คนใกล้ตัวพูน่ะก็มีปัญหาอย่างเช่นที่ว่า อ่า เลาน่ะ อ่า เชื่อเมีย อืม จนแบบบ่ บ่ถูก บ่เข้า เข้ากับพี่น้องคนใดบ่ได้เลย อ่า เพราะว่าเมียเลาเนี่ยคือแบบบ่เอาไผ เอาแต่ครอบครัวเจ้าของ คือแบบเอาง่ายง่ายคือเห็นแก่ตัว อืม เนี่ยแหละ ปัญหาครอบครัวของแต่ละครอบครัว ถ้าเกิดเราสิอยู่ได้ เราก็ต้อง อ่า อยู่ในความแบบว่าพอดี บ่เชื่อฝ่ายใดจนมากจนเกินไป บ่เชื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง คือแบบว่ารับฟังทั้งสองฝ่าย เหตุผลเพียงพอบ่ เรื่องราวเนี่ยเชื่อถือได้บ่ จั่งซี้เนาะ เออ นั่นแหละ คนเราต้องอยู่ในความแบบ เอ่อ จั่งใด ความ อ่า พอดีอะ อยู่ในความพอดี ความเป็นธรรม อ่า ให้มันถูกต้องจั่งซี้เนาะ นั่นแหละ เข้าใจอยู่ว่า เอ่อ เมียเราก็รัก ผัวเราก็รัก พี่น้องเราก็รัก พ่อแม่เรายิ่งเทิดทูน แม่นบ่ล่ะ อ่า มันเป็นอิหยังที่เราแบบ ที่เราปฏิเสธ หรือเราสิ อ่า ปฏิเสธหรือว่า อืม จั่งใดอะ บ่ บ่ให้ความสำคัญเลย มันเป็นไปบ่ได้ ทุกอย่างมันก็สำคัญ พู พูเชื่อว่าทุกอย่างมันก็สำคัญทั้งนั้น บ่ว่าสิไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแม่นบ่ เพราะฉะนั้นเราต้องให้ความสำคัญเท่าเท่าเทียมกัน อ่า มันถึงจะอยู่นำกันไปได้ดีนะ อ่า สำหรับเรื่องนี้ ไผมีความคิดเห็นที่แตกต่างจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ ขอบคุณทุกการคอมเมนต์ ขอบคุณทุก อ่า การกด Subscribe ให้เป็นกำลังใจช่องน้อยๆของพู เจอกันคลิปหน้าทุกคนค่ะ เจอกันคลิปหน้า แล้วก็มาดูว่าคลิปหน้าพูจะมีเรื่องราวหยังมาเล่า เพื่อเป็น อ่า ข้อคิดคติเตือนใจ อ่า ในแต่ละเรื่องราวที่เล่าไปเนาะ ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ถ้าเจอคนที่ดีแล้วก็รักษาน้ำใจกันไว้ ดูแลกันไป ฮักแพงกัน แค่นั้นชีวิตครอบครัวบ่ต้องการหยังหลาย เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณค่ะ